มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ให้กำลังใจหน่อยบุษกร ก่อนหน้านี้นะคะไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีข่าวดีหรือว่าส่งสัญญาณใดๆ เกี่ยวกับการผลิตทายาทคนใหม่ออกมาแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาโพสต์ภาพทีไรก็มักจะเห็นภาพหน้าท้องแบนราบหุ่นเด้ง เป๊ะปัง สมกับเป็นนางแบบรุ่นเดอะในตำนานนะคะสำหรับหน่อยบุษกรคุณแม่ลูกสองที่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวนะคะ ตัวติดกันตลอดตลอดค่ะ ดูแลอบอุ่น สมกับเป็นตัวอย่างครอบครัวในฝันของใครหลายคนนะคะ อีกทั้งสามีดีเด่นก็เป็นพระเอกตลอดกาล อย่างคุณเคนธีรเดชนะคะ มักจะมีกิจกรรมไลฟ์สไตล์ แล้วก็ในบ้านทั้งนอกบ้านล้วนแต่มีลูกทั้งสอง เป็นส่วนหนึ่งเสมอๆ นับว่าเป็นคุณพ่อที่ติดลูกๆเอามากๆค่ะ โดยน้องคุณคุณธรรมกับน้องจูนทิปไตยก็สดใสสมวัยเป็นเด็กที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งล่าสุดทาง อินสตาแกรม ของหน่อยบุษกร เธอเองได้โพสต์ภาพของตัวเอง ที่ถ่ายหน้ากระจก แต่ก็ทำเอาแฟนๆถึงกับรีบปรี่เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่ เพราะว่ารูปร่างของเธอมีหน้าท้องที่ป่องออกมานะคะ ราวกับว่าเธอเองตั้งครรภ์ทายาทคนใหม่ ซึ่งแม่หน่อยได้เขียนข้อความเฉลยความจริงเอาไว้ว่า เด็กในท้องแม่วันนั้นเป็นวัยรุ่นแล้วในวันนี้พี่เขา สิบสาม แล้ว เอาเอาเอาทำเอาแฟนๆต่างเข้ามายินดีกันเก้อเลยค่ะ งานนี้ก็มีเขินสิคะ เพราะว่าบางคนยังไม่ทันได้อ่านแคปชั่น ก็รีบมาคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไวรัลฟิสโปร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ